เคยสงสัยกันไหมครับว่าอำเภอที่เราอยู่ๆกันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปกันยังไง จากแค่หมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือน จะกลายมาเป็นอำเภอที่มีการปกครองเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังไง วันนี้เราจะพาไปย้อนรอยดูเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆของอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬกันครับ
ซึ่งเส้นทางการเติบโตของอำเภอนี้นะฮะโห ไม่ธรรมดาเลยครับ มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญเยอะมาก ตั้งแต่การเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ ผ่านช่วงเวลาที่มีความขัดแย้ง จนกระทั่งมาถึงจุดที่พวกเขาสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นอำเภอศรีวิไลนี่แหละครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทกันเลยดีกว่าครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย คือต้องบอกว่าเดิมทีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ชื่อศรีวิไลด้วยซ้ำแต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเขตการปกครองที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ใช่แล้วครับ สมัยก่อนเนี่ยศรีวิไลยังไม่มีตัวตนเป็นอำเภอเลยนะครับ เป็นแค่กลุ่มหมู่บ้านเล็กๆ ที่รวมกันอยู่ในตำบลที่ชื่อว่าชุมภูพร ซึ่งตำบลนี้เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศ 2444 โห 100กว่าปีมาแล้วนะฮะ
แล้วพอพูดถึงตำบลชุมภูพรเนี่ยอย่าเพิ่งนึกว่าเป็นตำบลเล็กๆนะครับ คือตอนนั้นน่ะใหญ่มาก ใหญ่ขนาดที่ว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครอบคลุมไปถึง 3 อำเภอในยุคปัจจุบันเลยทีเดียว โอ้โห กว้างใหญ่จริง ๆ ครับ
เอาละครับ ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆของเรื่องนี้กันบ้าง คือมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นยุคแห่งความขัดแย้ง แต่เรื่องที่แปลกก็คือ ความขัดแย้งนี่แหละครับ ที่ดันกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการพัฒนาแบบก้าวกระโดด เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน
คือต้องเล่าย้อนไปในช่วงปีพศ 2500 ถึง 2520 นะครับ โอ้โห ช่วงนั้นอ่ะ เป็นเวลา 20 ปีเต็มๆเลย ที่พื้นที่แถบเนี้ยกลายเป็นศูนย์กลางของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็สร้างความท้าทายให้กับพื้นที่นี้อย่างมหาศาลเลยแหละครับ
แต่ก็นั่นแหละครับ พอมีความขัดแย้งเกิดขึ้นใช่ไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้รัฐบาลต้องหันมาทุ่มเท พัฒนาพื้นที่ตรงนี้อย่างจริงจังเลยทีเดียว เพื่อความมั่นคงนะครับ ก็เลยมีการสร้างสารพัดอย่างเลย ทั้งถนนหนทางใหม่ๆ โรงเรียน สถานีตำรวจ แล้วก็สถานีอนามัย คือทำทุกอย่างเพื่อให้การดูแลประชาชนเข้าถึงและดีขึ้นนั่นเอง แล้วพอสถานการณ์ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย ความสงบสุขกลับคืนมา ประกอบกับว่าตอนนี้มีทั้งถนนหนทาง มีสาธารณูปโภคต่างๆ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ มันก็เลยเหมือนกับว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้พร้อมที่จะก้าวไปอีก step หนึ่ง นั่นก็คือการมีตัวตนทางการปกครองเป็นของตัวเองสักที
เส้นทางสู่การเป็นอำเภอเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 step หลักๆ เลย step แรกคือในปี 2531 ได้รับการจัดตั้งให้เป็นกิ่งอำเภอก่อน แล้วหลังจากนั้นอีก 6 ปีก็คือปี 2537 ก็ได้อัปเกรด ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอแบบเต็มตัวในที่สุดครับ
ทีนี้การเป็นอำเภอเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ แต่มันคือการปรับโครงสร้างการปกครองครั้งใหญ่เลย ต้องมีการจัดระเบียบกันใหม่หมด เพื่อให้ขอบเขตและรูปแบบของอำเภอศรีวิไลเนี่ยมันชัดเจนขึ้น
และในช่วง 14 ปีนั้นนะครับ ก็มีการค่อยๆ ทยอยจัดตั้งตำบลใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ เลย มันก็เหมือนกับการค่อยๆ วางอิฐทีละก้อนทีละก้อน เพื่อสร้างฐานรากที่แข็งแกร่ง ให้กับการปกครองของอำเภอใหม่ในอนาคตนั่นเองครับ
และในที่สุด โครงสร้างของอำเภอศรีวิไลในปัจจุบันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ ชัดเจนมาก ประกอบไปด้วย 5 ตำบลหลักๆ ด้วยกัน
ซึ่งพอรวมๆกันทั้งหมดจากการเปลี่ยนแปลงที่ว่ามานะครับ ก็ทำให้อำเภอศรีวิไลในทุกวันนี้ ประกอบไปด้วยหมู่บ้านทั้งหมด 51 หมู่บ้านครับ
โอเค ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมการก่อตั้งแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วตอนเนี้ยอำเภอศรีวิไลตั้งอยู่ตรงส่วนไหนของจังหวัดบึงกาฬกันแน่ มาลองดูภาพกว้างๆกันครับ
ถ้าเราลองกางแผนที่ดูนะครับ จะเห็นเลยว่าศรีวิไลเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลางของจังหวัดบึงกาฬเลยล่ะครับ ทิศเหนือกับทิศตะวันออกก็จะติดกับอำเภอเมืองบึงกาฬเลย ส่วนทางใต้กับตะวันตกก็จะมีอำเภอสำคัญอื่นๆ ล้อมรอบอยู่ครับ
และเรื่องราวการเดินทางทั้งหมดที่เราเล่ามานะครับ ตั้งแต่อดีตที่เต็มไปด้วยความท้าทาย จนมาถึงปัจจุบันที่น่าภูมิใจเนี่ย มันถูกสรุปและสะท้อนเอาไว้ในคำขวัญประจำอำเภอศรีวิไลนี่แหละครับ ซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ทั้งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมได้ดีมากๆเลย
พอได้ฟังเรื่องราวของอำเภอศรีวิไลแล้ว มันก็ชวนให้กลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ แล้วในเมืองหรือในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ล่ะ จะมีประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งแบบนี้ซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า เรื่องราวของการต่อสู้ การพัฒนา การสร้างตัวตน ที่อาจจะกำลังรอให้ใครสักคนไปค้นพบอยู่ก็เป็นได้นะครับ